วิธีการทำ หลังคาสแลมกันแดดแต่กันฝนไม่ได้นะครับ กันแดดให้กับบ่อหนู มาดูว่าที่ผมทำเนี่ย ทางฟาร์มหนูพุกสุพรรณทำเนี่ยทำแบบไหน คนที่ว่าไม่มีโรงเรือน ทำโรงเรือนแบบนี้ก็ได้ครับ ประหยัดต้นทุนลงได้เยอะเลยถ้าทำโรงเรือนขนาดนี้ แล้ว ทำ หลังคาเมทัลชีตลงเสาอย่างดีเนี่ยน่าจะหลักหมื่น หลักหลายหมื่นนะครับ แต่ ทำ หลังคาสแลนกันแดดแบบนี้ใช้งบประมาณ 2,000 กว่าบาทพร้อมค่าแรงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ขนาดไหนเท่าไหร่สแลนซื้อยกม้วนนะครับประมาณ50 เมตร 50 เมตร จากข้างท้ายนู้น มาถึงตรงนี้2 เมตรนะครับถึงตรงนี้เป็นตะเข็บนะครับเนี่ย2 เมตร 2 เมตร 2 เมตรนี่อีก2 เมตรเป็น6เป็น4 เมตร นี่อีก2 เมตรเป็น6 เมตร ตัดให้ได้ความยาว10 เมตรแล้วมาเย็บต่อกันแบบนี้ครับต่อกันนะครับ เย็บต่อกัน3 ผืน10 เมตรต่อกัน3 ผืนสแลมจะเหลือนิดหน่อย กรองแสงเบอร์80นะครับกรองแสง 80% สำหรับที่ผมใช้นะครับทีนี้ เรามาดูโครงสร้างกันนะครับ เสาไม้ไผ่ เสาไม้ไผ่ต้นไม้ไผ่ไปหาตัดก็ได้ถ้าเกิดว่า มี ถ้าเกิดไม่มีไปซื้อเขาก็ได้ต้นไม่กี่บาทครับทำยังไงจะให้มันแน่นเสานี่ ผมใช้วิธีการนะครับ ไม่ขุดนะครับ ตัดท่อนเสาตอนตัดหลักก่อน ตัดหลักสัก1 เมตร แล้วตอกลงใช้ค้อนปอนตอกลงไปเลยนะครับตอกลงไปเลย ตอกลงไปให้แน่น ทุกเสาทุกต้นตอกลงไปให้แน่น แล้วตัดหลัก ประมาณ2 เมตร หลักสูง2 เมตรแล้วใช้ลวดมัด เข้ากับหลักที่เราตอกไว้ สัก3 ข้อ3 ป้อง มันจะแน่นมากครับ แน่นมากลองเขย่าดู เขย่าดู จะต้านทานแรงลมได้เสาผมจะมีทั้ง16 เสา16 ต้น นะครับ แล้วใช้คาน ตัวนี้นะครับ1 2 3 4 4 4 4 ไม้4 อัน แล้วก็เดินกลางตัวนี้ เดินกลางตรงนี้4อันเหมือนกัน นะฮะย้ำนะครับต้องขึงให้ตึงนะครับ หาช่างหรือว่าทำเองก็ได้ยังไงต้องขึงให้ตึงนะครับดึงให้ตึงทุกมุม ทุกอันม้วนดึงให้ตึงเลยนะครับถ้าไม่ตึง จะใช้ได้ไม่ทนนะครับเพราะว่าแรงลมมันจะกระชากหลายๆครั้งเข้า จะขาด ตึงถ้าดึงตึงแบบนี้นี่ผมทำมาได้เป็นปีแล้วนะทดลองใช้มาเป็นปีแล้ว ใช้ได้ดีครับ อันนี้คร่าวๆครับ บ่อหนู จะวางบ่อหนูได้ประมาณ 4-50 บ่อ 4-50 บ่อ มีทางเดินด้วยเห็นไหมทางเดินสบายๆครับ ทางเดินกว้างประมาณ 60-70 เซน ฝากไว้นะครับเป็นแนวทางใครที่จะทดลองเลี้ยงแล้วก็ไม่ต้องใช้ต้นทุนสูง ทำแบบนี้ก็ได้ ใครอยู่ใกล้ฟาร์มผมเข้ามาดูได้เลยผมไม่หวงวิชา นี่ผมใช้เชือกขึงเป็นข้าวอีกกันลม ตึงครับฟังเสียงตึงครับ เป็นปีแล้วยังตึงอยู่เลยยังใช้งานได้ดีอยู่ โอเคครับผมมี สาระดีๆมาฝากท่านเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ได้ครับขอบคุณมากครับผม